อ้าวนะครับเขาบอกว่าตอนเนี้ยแต่ละคนที่ขัดขวางเงินบุญเนี่ยที่ออกมาแฉเนี่ยมีรายชื่ออยู่ใน ดี เอส ไอ และตำรวจไซเบอร์ที่กำลังจะออกหมายจับเร็วๆนี้ประทานโทษครับ รอมาสองปีแล้วครับท่าน หมายจับยังไม่มาสักทีหนึ่งนะครับไม่รู้ ดี เอส ไอ ของประเทศอะไรหรือว่าตำรวจไซเบอร์อะไร จนป่านนี้ยังไม่ถูกจับสักที สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาพูดถึงสิบวิธีที่แก๊งเงินบุญพันแลกล้านหลอกลวงพวกคุณมีอะไรบ้างเท่าที่สรุปมานะครับอาจจะมีมากกว่านี้ถ้าใครมีเพิ่ม ช่วยมาแชร์กันนะครับอย่างแรกนะครับอย่างแรกเลยหนึ่งเปิดโปรที่เงินน้อยๆสังเกตง่ายๆนะครับเขาจะไม่เปิดโปรที่ว่าจ่ายพันจ่ายหมื่นร้อยสองร้อยห้าร้อยร้อยหนึ่งอาจจะได้เท่าไหร่ร้อยได้สิบล้านหรือว่าสองร้อยได้ ร้อยล้านแล้วก็พร้อมดาบพร้อมอะไรก็ว่าไปหรือว่าบ้าน หลังละห้าร้อยพร้อมปาเจปาเจโร่นะครับอันนี้อย่างแรกเลยนะเปิดโปรที่เงินน้อยๆไม่มากเพราะอะไรเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรจะได้ไม่ต้องแจ้งความเพราะเงินมันน้อยถูกไหมครับทีละร้อยสองร้อยจ่ายไปเรื่อยๆเยอะคนเยอะเข้า มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะ ถูกไหมครับอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองก็คือว่าหลังจากเปิดโปรแล้วเนี่ย กำหนดการรับเงินเนี่ยจะไม่ห่างมากจะไม่เป็นเดือนหรอกคุณบางทีเอ้ยอาทิตย์หน้าเงินออกอีก อีกอาทิตย์นึงเงินเงินออกจะขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้วิธีที่สองก็คือใช้วิธีเลื่อนแต่ไม่เลื่อนนานเขาไม่เลื่อนคุณเป็นเดือนหรอกหลังจากที่คุณซื้อโปรไปสักสองร้อยเขาจะบอกว่าเงินออกอาทิตย์หน้าแบบแบบนี้นะครับอันนี้คืออย่างที่สองอย่างที่สาม <coughs> พร้อมเลื่อนทุกสถานการณ์คือพอถึงกำหนดเงินออกปุ๊บเขาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่สองต่างต่างกันนะครับอย่างที่สองคือซื้อแล้วบอกเงินออกว่าวันไหนเวลาอ่าวันไหน <coughs> สัปดาห์ไหนต้องอัปเดตสมุดใช่ไหมครับอย่างที่สามคือพอถึงวันเงินออกปุ๊บก็จะเลื่อนด้วยมีเหตุมีเหตุที่ผู้ใหญ่ขัดข้องนะมันจะเป็นแนวเนี้ยเป็นแนวเนี้ยนะครับ อ่ะอันนี้จบอย่างที่สามนะครับอย่างที่สี่นี่พลาดไม่ได้เลยนะครับในขณะที่เลื่อนในขณะที่เลื่อนนะครับ หัวสายบอส ก็จะออกโปรใหม่เรื่อยมาเรื่อยๆเพื่อให้เราสับสน <laughs> บางทีเมาโปรนะครับผมเคยคุยกับสมาชิกบางคนเนี่ยเมาโปรเฮ้ยโปรเยอะเกินอ่ะคือไม่รู้มันเยอะไปหมดอ่ะผลตอบแทนเยอะไปหมดอ่ะคือถ้าได้มานี่เป็นมหาเศรษฐีนะครับแทน อีวอนมัสเลยนะครับถ้าถ้าโปรพวกนี้ออกนะครับคือจะออกโปรไปเรื่อยๆพร้อมกับบอกว่าให้ช่วยผู้ใหญ่ดันงานนะครับออกโปรใหม่สมาชิกก็สับสนลืมโปรเก่าไปแล้วคุณลืมโปรเก่าไปแล้วครับแล้วคุณจะได้ไปลงโปรใหม่พร้อมกับช่วยผู้ใหญ่ดันงานอันนี้อย่างที่สี่นะครับอย่างที่ห้านะครับอย่างที่ห้าเนี่ยเขาเรียกระหว่างที่ สมาชิกกำลังสับสนกำลังโอนเงินกำลังอยู่หน้าจอมือถือใช่ไหมครับจะมี เขาเรียกทฤษฎียาหอมอันนี้ผมเรียกเองนะไม่มีใครเรียกหรอกทฤษฎียาหอมคืออะไรก็คือว่าในช่วงที่สมาชิกกำลังรอเงินเนี่ยจะมีข่าวนะครับข่าว reset การเงินโลกข่าวเน็ตจะล่มเพราะว่าจะ reset ระบบการเงินหมดทุกคนจะใช้เงินจำนวนมูลค่าเงินที่เท่ากันนะครับข่าวทรัมป์จะใช้หนี้ให้คนทั้งโลก <laughs> มันจะมีข่าวแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่งทรัมป์แพ้เลือกตั้งก็บอกว่าเป็นอะไรนะ เป็นกำหนดของฝ่ายซาตานฝ่ายมารอะไรเนี่ยคือไม่ไม่ไม่รู้อย่าไปสนใจมากเดี๋ยวจะเข้าสีสีสัญญากันนะครับแต่มันมีข่าวนี้จริงๆคือจะมีโปรจะมีโปรยยาหอมมาให้สมาชิกชื่นใจไปเรื่อยๆนะครับเช่น เดี๋ยวทำใช้หนี้ให้นะครับเดี๋ยว reset ระบบการเงินใครเป็นหนี้ไฟแนนซ์ยังไม่ต้องใช้นะครับจะมีอย่างเงี้ยอยู่มามาเรื่อยๆเดี๋ยวเงินจากรัฐบาลจะเข้ามา เงินที่เงินเงินบุญเข้ามาแล้วแต่อยู่ที่รัฐบาลแบบเนี้ย เขาเรียกโปรยยาหอมทฤษฎีโปรยยาหอมสมาชิกก็ปลื้มใจนะครับฟังแต่อะไรนะโลกใหม่จัดระเบียบโลกทุกคนไม่เป็นหนี้ <laughs> อันนี้นะครับอ้าวปุ๊บไปครับอย่างที่หกนะครับอย่างที่หกก็คือว่า <coughs> คือสมาชิกห้ามถามนะครับคุณถามอะไรที่บอสหัวสายตอบไม่ได้ถามยากๆคือสมาชิกบางคนเนี่ยบางคนพอมีความรู้ด้านด้านการเงินนะถามปุ๊บหัวสายบอสจะไม่ตอบเขาจะไม่ตอบคุณในไลน์นะครับแต่แต่จะมีบางคนเนี่ยเฮ้ยถามมากเหรอถามมากกูเปิดเพลงนะครับมีคือถามมากเนี่ยเปิดเพลงอย่างเดียวเปิดเพลงปลุกใจเปิดอยู่นั่นเนี่ยพอใครถามไอ้นี่มันมีอยู่คนหนึ่งไอ้นี่ไอ้ไอ้เนี่ยจะเปิดเพลงตลอดนะครับแล้วถ้าถามมากเฮ้ย เวลาพูดอะไรเวลาเขียนอะไรพิมพ์อะไรมาเนี่ยคุณไม่ชัยโยคุณไม่สาธุคุณถามมากจนผมตอบไม่ได้ดีดครับดีดอันนี้เขาจะดีดคุณออกทันทีเลยแล้วก็บอกว่าตัดสิทธิ์เพราะคุณไม่มีบุญนะครับอย่างที่เจ็ดนะครับพยายามเปิดโปรไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ของโลกนะครับเช่นอะไรเช่นโปรอะไรนะ โปร เอส เอ็ม อี โปรเศรษฐกิจชุมชนโปรโปรอะไรก็แต่ที่เกี่ยวกับรัฐบาลหรือเกี่ยวกับ อะไรที่เป็นข่าวสารจากโลกภายนอกนะครับโปรช่วยประธานาธิบดีทรัมป์ <laughs> เพื่อให้ reset การเงินอะไรเงี้ยมันจะมีมาเรื่อยๆตามสถานการณ์โลกโปร <coughs> อ๋อผมลืมบอกไป โปรโควิดอ่าปีแล้วช่วงสงกรานต์มีโปรโควิด ลงหนึ่งหนึ่งหมื่นได้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ลงหนึ่งหมื่นได้เจ็ดพันล้านโปรโควิดทุกวันนี้คนลงยังไม่ได้เงินนะครับได้ข่าวแว่วๆว่าจะออกโปรโควิดสองอีกนะครับเตรียมเงินไว้นะครับสมาชิกมาถึง อย่างที่แปดนะครับอย่างที่แปดก็คือว่า พอสมาชิกลงเงินไปเยอะๆบางคนเรื่องจริงนะบางคนหมดเนื้อหมดตัวนะบางคนบ้านจะเยินโดนยึดรถจะโดนยึดใช่ไหม แล้วพอหัวสายบอสสมาหัวสายบอสคนขายโปรรู้ปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกทันทีเลยปล่อยให้ยึดเถอะครับปล่อยให้ให้ยึดเถอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเงินลงแล้วนะเดี๋ยวเงินลงแล้วซื้อใหม่ ของเก่าขายไปให้หมดเขายึดอย่าให้ยึดไปแล้วก็คนที่ดูถูกเราพอเงินลงปุ๊บเดี๋ยวเอาเงินไปฟาดหน้ามันอันนี้นะครับอันนี้เลยอันนี้คืออย่างที่แปดนะครับเขาจะบอกอย่างนี้ถ้าคุณไปร้องขอความเห็นใจนะครับโอ้โหเมื่อไหร่เงินจะออกไม่มีเงินแล้วเจ้าหนี้ทวงตลอดใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวบอกเจ้าหนี้ไปเดี๋ยวเงินลงเอาเงินไปฟาดหน้ามันหรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านโดนยึดให้มันยึดไปเดี๋ยวเราซื้อบ้านใหม่ ดีกว่าเดิมรถโดนยึดปล่อยมันเดี๋ยวเราซื้อรถใหม่นะครับนี่คือคำปลอบใจของบอสของหัวสายนะครับปึ๊บอย่างที่เก้าและอย่างที่เก้าสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับแก๊งนี้นะครับหรือคุณตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อแฉความความจริงนะครับอย่างอย่างอย่างผมเนี่ย <coughs> เอาบอกตรงเลยอย่างผมเนี่ยนะครับเขาจะบอกทันทีเลยว่าคนที่ขัดคนที่ไม่เห็นด้วยกับเงินบุญแล้วคนที่ <coughs> แล้วคนที่พยายามเอาอะไรๆมาแฉเนี่ยทุกคนมีรายชื่ออยู่ที่ ดี เอส ไอ กับตำรวจไซเบอร์ <laughs> นะครับเขาบอกว่าตอนเนี้ยแต่ละคนที่ขัดขวางเงินบุญเนี่ยที่ออกมาแฉเนี่ยมีรายชื่ออยู่ใน ดี เอส ไอ และตำรวจไซเบอร์ที่กำลังจะออกหมายจับเร็วๆนี้ประทานโทษครับ รอมาสองปีแล้วครับท่าน หมายจับยังไม่มาสักทีหนึ่งนะครับไม่รู้ ดี เอส ไอ ของประเทศอะไรหรือว่าตำรวจไซเบอร์อะไร จนป่านนี้ยังไม่ถูกจับสักทีมาจับหน่อยครับ อันนี้นะครับ ข้อที่เก้าจบไปแล้วนะครับอ่ะพอถึงข้อสุดท้ายอะไรไม่มีอะไรมากนะครับข้อสุดท้ายก็คือว่า ข้อสิบนะครับวนลูปกลับไปที่เดิมลองคิดดูนะครับที่ผมพูดมา มันวนลูปกลับไปที่เดิมไหมมันก็จะวนเวียนอยู่วนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าใครยังหลงเชื่อนะครับไม่ใช่บัวใต้น้ำแล้วครับบอกให้ มีทั้งหลักฐานมีอะไรมาแฉนะครับก็คือบัวใต้คอนกรีตนะครับเป็นบัวใต้น้ำยังมีโอกาสรอดเป็นบัวใต้คอนกรีต จบครับไม่มีวันที่จะ โผล่อะไรขึ้นมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ